มามันออกไป
มันไม่เห็น
<laughs>
แคทรอแป๊บเก็บ skill stun ไว้นะ มา stun เลยก็ได้
นี่
แง่เป็นแง่ โอ้ดูด้วยใครเล่น โอ้เลนก้าอยู่เนี่ย เข็มอีกไหน ตีแม่งเลย เออได้สบายชิว ว่าเลนก้ามันต่อ ลองพุ่งมาทางนี้ดูดิ <laughs> ลองเดินมาทางนี้ดู
กู
ลอง
จะทำอย่างนั้นไปทำไม
ก็กูรอสอนอยู่ มา แน็กคิวพี่แอม ต่อเฮ้ย
ไม่หายนะทำมาแล้ว
อ่อนแม่งซื้อของรัว
ไปอ้าว สวัสดีจ้าบูนี่เราเองจำได้เปล่า
ไม่ได้
กำ
อะไรวะนะ
แคทมีสตันไหม ได้อยู่
สแต็กเร็ว
ๆคุณไม่มีเอ็ม
ไม่เป็นไร
เออ
สลัดหายโอ้โหอยู่นี่ไง
อืม
มาช่วยได้ปะ
กูโดดไป
กำลังไปล่างพี่แอมกระโดดเข้าไปเลยก็ได้ มีอันติไหม แน็กอีเคทลินยังไม่ตาย
ทำไมกูตีไม่ตาย ไม่มีของ
อืมได้
แต่รัดอยู่นี่นะครึ่งหลอด
ครับ
ระวัง
โอ้โหครึ่งหลอดละเอาได้นะเจ็บไหม
อุ้ย
เลนก้าลงล่างไม่เลนก้าอยู่นี่มาปะ
ต่างตัวรถ รอไป ขอบป้อม
อือหือ
ไป
ป้อมตรงกลาง
เอ๋สโลได้ ผมไม่มีอันตินะ
มังกร 5 วินะ
ครับ
ก็เลนก้าอยู่บนด้วยเลนก้าเลนก้าตาย
เลนก้าตายเฮ้ยเข็มมาได้ปะ
กำลังไปกำลัง
เอสวย
ตัวนี้พอก็ได้
พอก่อน
อยู่ไม่มีตะกี้
อือฮึ ขอบคุณครับ ไปช่วยกลางก่อนไปช่วยกลางก่อน เข็มกดตะเกียงเข้าหามันเลย
เอออยากอยู่อะ
4 วิเมนติ โอ้โหชิบหายแล้ว กันเข็มด้วยอีไงเฮ้ยทัน
เฮ้ย
พอดีเลยอ่ะ
ทางนี้แคทโดดมาดักตรงนี้
ดักฮาเวดมาระเบิดที่บ้าน
เอ้ยสัว เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มีฮิวป่ะ เออ
เข้าเลย
ไป
เออตีไม่เข้าเลยอะ
สวย <laughs> อะไรเนี่ย เลียวน่าเลเจนด์แล้ว อย่างนี้ต้องมาแล้ว โอ้โหกูมาสักไกลเชียว โอเคโอเคโอเค กูแทงได้อยู่แล้วอะมา เฮ้ยเฮ้ยเข็มไม่นะ
เฮ้ยเข็มโดนตีป้อม
โดนป้อมตีโดนป้อมตี
ตีป้อมตี
โอ้เอ้ยเข็มโดนเข็มโดนเข็มโดน
เราวะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของ
เออเลนกล้ามาเลนกล้ามา
อันนี้ยังไง ไม่ทันอะไม่ทันจริง
เออ
โอ้โห พี่มาไปช่วยผมหน่อย
โอ้
เยอะจริง โอ้สวย โอ้เป็นก้าข้างหลัง
ไม่อยู่เลย
เอ้ย เฮ้ย
หายหมดแล้วหายหมดแล้ว
มา
เอ้ยอยู่นี่
ไม่มีอันติแล้วนะ โอ้กูโดน ใส่ร้ายก่อน โอ้ ไม่อยู่ทางนั้นวะ แม่งเข้าไปหาแน็ก <laughs> นี่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อีกเหรอ อ่ะ โอเค
เอ้ย
triple kill อ่ะ
<laughs> มังกรมังกร
308คืออะไรเนี่ยสกอร์
<laughs> เลียวหน้าไงพี่
บ้าบอ
<laughs> บอกแล้วมันเป็นตัวป่า best jungle ever
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวผมจะตามไปมัดเจ็ดกับพวกพี่3คนนะครับ
ตัวที่ทุกคนต้องลาเสร็จแล้ว
<laughs> เป็นคือถ้าเกิดจะสอบเข้าทีมเนี้ยคือเลียวน่าต้องมัดเจ็ด
ยังไงก็ต้องเล่นได้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตีไม่เข้าหรอกโว้ย
<laughs> บอกเลยทั้งวันบอกเลยทั้งวัน <laughs> บอกเลยทั้งวัน
สวย
บอกแล้วว่าทั้งวัน
ตายเรียบ
เฮ้ย
เกือบตาย
ยังเหลือเลนก้าอีกหนึ่ง
เออ
แรงอยู่นะเนี่ยขนาดกูมีเกาะขนาดนี้
แรงดิ ของที่แรง
<laughs> ถ้าเป็นแน็กนี่ เฮ้ยทำไมโดนอีกแล้ว
อืมรับทุก damage แล้วกูไม่ตายได้ยังไง
ครับ โอเคอีก11วิมีอันติ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปหาพี่แอม
อยู่ไหน
มันไปหาพี่แอม
ไหน
มันไปหาพี่แอม โอ้โหแน็กปัดให้หน่อย โอ้ มันปัด2ตัว What the ผมไม่มีมานาใช้แน็กขอมานาหน่อย เฮ้ยอันติ
โอ้ไทยรัฐมา
โดนเป็นหัว ไป
โทษนะ ถอยไหมถอย
สามเท่ากัน
ถอยก่อนไหม ถอยกันได้ปะถอยกันได้ปะถอยกันได้ปะ
เก้า
พอชนได้
กูก็แทงให้ได้อะแต่ว่ามานากูหมดอะ
หน้าหมดงาน
มีคนมานาไม่หมด
มึง
<laughs> สู้ๆนะทุกคน
ขึ้นขึ้น
เออ
triple kill triple kill
อ้าว
โทษที
มันมีคนเอสอะ
<laughs> อยากได้ป้อม
ไม่เห็นสกอร์
แล้วเลนก้าเขายืนเต้นอะ
ว่า9-19
เป็นกล้าบอกกูไม่เข้าหรอก
ก็เก็บกดจริงๆนั่นแหละ
ยอมละ
ไม่ได้ยอมมินเนี่ยนมันตี
เอาละ
มินเนี่ยนมันโอพี
Coming at you live, real, real wild. Here to light it up, set the world on fire. Gonna break rules and hearts in twos, 'cause that's what the baddest do.